นะคะในภาพรวมท่านรัฐมนตรีก็ได้แจ้งท่านทูตทั้งหลาย ให้ทราบนะคะเกี่ยวกับการประชุม GBC ว่ามีผลที่น่าพอใจนะคะและเป็นไปตามท่าทีและแนวทางที่ไทยได้ยึดมาโดยตลอด อันนี้มีความสำคัญนะคะที่จะสะท้อนให้ประชาคมโลกรับทราบ นอกจากนี้นะคะท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงและยืนยันกับท่านทูตทั้งหลายนะคะให้สะท้อนกับประชาคมโลกว่าในการเจรจามาโดยตลอด และในการเดินหน้าต่อไปนะคะไทยจะยึดมั่นในข้อเท็จจริง กฎหมายและหลักสากล และความจริงใจและสุจริตใจนะคะเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นโดยเร็ว และก็จะยังคงต้องรักษาอธิปไตยและยึดประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง ท่านปลัดนะคะก็ยังได้ให้การบ้านกับท่านทูตทั้งหลายนะคะ ให้ท่านทูตและท่านกงสุลใหญ่ ทั้งในภาพรวมและตามภารกิจของแต่ละสำนักงานที่อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ติดตามและประเมินระดับความเข้าใจของนานาประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ในขณะนี้และมุมมองต่อประเทศไทยด้วยนะคะสำหรับสถานทูตและผู้แทนถาวรต่างๆ ก็ได้รายงานเช่นกันนะคะในที่ประชุมออนไลน์เมื่อคืนนี้ เกี่ยวกับภารกิจของตนที่กำลังหารืออย่างต่อเนื่อง ซึ่งที่ประชุมก็ได้รับการรายงาน ดังนี้นะคะ จากกลุ่มสำนักงานต่างๆทั่วไปก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริง แก่ประเทศเจ้าบ้านและในเขตอาณานะคะ ได้เข้าพบได้ให้สัมภาษณ์และได้ทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนท้องถิ่นนะคะสำหรับสำนักงานของประเทศไทยที่เป็นคณะผู้แทนถาวรที่ประจำองค์การระหว่างประเทศทั่วโลกนะคะ ก็ได้ชี้แจงที่ประชุมทราบในเรื่องของการติดตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้าในองค์การระหว่างประเทศต่างๆค่ะ